ตั้งใจรับพรพระกันนะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และคุณงามความดีทั้งหลาย ที่คุณโยมได้สั่งสมมา ขอให้คุณโยมจงมีเงินทองร่ำรวยสมใจนึก ให้สุขสบายหลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน อย่าได้ลำบากในการแสวงหาทรัพย์ ขอให้ทรัพย์ใหญ่ไหลมาเทมา เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการเลี้ยงดูสังขาร และไว้สร้างบารมี กำจัดความตระหนี่ออกจากใจ เป็นที่รักของหมู่มนุษย์และเทวา ขอให้ได้รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน มีชีวิตอันประเสริฐ สมความปรารถนา สมหวังในทุกสิ่งที่ดีงาม ปลอดโรค ปลอดภัย ปลอดกังวล มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ป่วยไม่ไข้ อายุขัยยืนยาวนาน ขอให้อานิสงส์แห่งบุญนี้จงเป็นผังสำเร็จติดตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบจนเข้าถึงฝั่งพระนิพพานเทอญ